ครับวันนี้มาดูโคเบโก้ SK สองร้อย นะครับ มาดันรถเทรลเลอร์ครับพอยีลึกครับ ไม่รู้ลงมาทำไมครับ ขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้พิกัดบ้านนางเมืองนะครับ ลื่นมาครับเมื่อคืนฝนตกครับ โชเฟอร์แมคโครก็เสียนุนะครับ ส่วนขับเทรลเลอร์ก็ พ่อใหญ่ลึกครับ เบือนบ่ขึ้นแล้วครับ แต่ว่าใครอยู่ครับเรามีรถแมคโคร เอาเอา ระวังรถเด้อระวังรถเด้อ สัญญาณแล้วครับดันไป สบายครับ ชิวๆปิดจบวันนี้นะครับ ไปไปขึ้นไปครับขึ้นไป หน้างานขุดสระนะครับวันนี้ ลึกประมาณเจ็ดเมตรได้นะครับ สระนี้ ว้ายบ้างยังไงเลยพวกนะ มาดูสระครับมาดูสระ สระนี้ที่แรกขุดของโครงการรัฐบาลนะครับ กว้างไม่พอเลยขุดต่ออีกครับ ความลึกประมาณห้าเมตร ไปครับแมคโครกลับบ้านครับ ไม่มีอย่างไรเด้อพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเล่นใต้หัวไม่ทันละ ฟ้ามืดครึ้มครับตอนนี้ ไม่มีเบียกครับหนักเบิ่งรถแมคโครขึ้นรถเทรลเลอร์ เสี่ยนุบ้านนางเมืองนะครับ เอา เอียงกันพอเข้าลูกสองคนเนี่ย <laughs> ถ่ายคลิปเรียนได้ข่อยกระไดมันไม่เบียก <laughs> วันนี้เสี่ยนุมาลอกขุดสระนะครับวันนี้ พอยีลึกมารับนะครับ ห่วย อหย่างเถอะวะ ขาดพ้นเว้ย <laughs> เอาดีๆนะมึง <laughs> ไปครับ ต้องใช้ความชำนาญเป็นอย่างสูงนะครับ <laughs> พ่อกำลังสอนลูกนะครับพี่น้อง <laughs> อ่าเอาคอยไปคอยไปครับ ต้องมีชั่วโมงบินนะครับ โอ้ผมเหลือเสียวแทนมันทางเอียงครับมันทางเอียง รถบ่ต้องโบกครับ บ้านเฮาสบายสบายฝากครับโอ้ยเหลือเอ็นอินอยู่ครับ พี่น้อง โอเค โอเคนั่งไปนั่งไป <laughs> ไปไปไป